สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรันฟอร์ด RMA สาขากัลปพฤกษ์ครับวันนี้ เราอยู่กับ Everest Wildtrak วันนี้จะพาพี่ๆทุกคนครับมาชมภายในภายนอกแล้วก็รวมถึงห้องเครื่อง ทำความรู้จักกับตัว Everest Wildtrak นะครับเป็นซีรีส์ที่ ถัดขึ้นมาจากตัวไทเทเนียมนะครับราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาทครับตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อมีแค่เฉพาะขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้นครับสำหรับตัว Everest Wildtrak นะ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะแตกต่างจากตัวไทเทเนียม มากน้อยเพียงใดมาเริ่มตั้งแต่ตัวด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับสำหรับตัว Everest Wildtrak คอนเซปต์ของ ฟอร์ดที่เขาให้มาก็คือ เป็นชุดแต่งนะครับคอนเซปต์ของ Wildtrak ที่เป็นตัว Ranger นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสีกาไฟนะฮะกระจังหน้ารูปแบบกระจังหน้าครับแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนของกันชนหน้าแล้วก็ชายกันชนหน้าแนวเนี้ยจะเป็นชุดเดียวกับตัว Ranger Wildtrak นะครับนะสีกาไฟแบบนี้เลยนะครับ คือเอาง่ายๆหน้าตาที่เป็นตัว Ranger แบบไหนนะฮะ Everest เป็นแบบนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกมองข้างเอ่ยนะครับ เบาะที่เป็นลักษณะของตัว Wildtrak นะครับสลักโลโก้คำว่า Wildtrak ตัวหลังเบาะเหมือนกันนะครับเดินด้ายด้วยสีส้มเหมือนกันนะอันนี้จะเป็นตัว Everest นะ ตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลครับเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo นะฮะเทอร์โบสองลูกครับ แรงม้าอยู่ที่สองร้อยสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่ห้าร้อยนิวตันเมตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับดูห้องเครื่องสำหรับตัว Everest Wildtrak พี่ๆท่านใดนะครับที่นะฮะเคย ดูคลิปมาแล้วนะครับดูการรีวิวคลิปมาแล้วแต่ยังไม่เคยเห็นห้องเครื่องเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูห้องเครื่องอีกทีหนึ่งนะ เรามาดูว่า ตัวห้องเครื่องมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ Bi-Turbo นะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ อ่ะ นี่ฮะ นะตัวชุดเครื่องยนต์ Bi-Turbo เนี่ย นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะฮะเครื่องยนต์จะจะถัดเข้ามาอยู่ข้างในนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เว้นพื้นที่ว่างตรงนี้นะฮะสำหรับการลดการกระแทกถึงห้องเครื่องเวลาเกิดอุบัติเหตุชนด้านหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะฮะจะอยู่ด้านขวามือครับนะของฟิวส์นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นในส่วนของน้ำหล่อเย็นนะครับแล้วก็ตัวที่เติม น้ำปัดน้ำฝนนะครับ นะครับฝากระโปรงหน้านะครับตัวนี้มีแผ่นกันความร้อนให้เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะอ่ะ อันนี้คือในส่วนของหน้าตาห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวเราไปต่อเนาะ นะฮะไปต่อ ไฟหน้าตัวนี้จะได้เป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ครับมาพร้อมกับคอนเซปต์ C-Cam ครับไฟวิ่งกลางวันนะครับเนาะตัวนี้จะได้เป็นคอนเซปต์ไฟ Matrix แอล อี ดี มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติไฟสูงแบบออโต้นะครับ นะแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมด สี่ จุดนะครับไฟตัดหมอกเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะมามาดูในส่วนของตัว ด้านข้างชุดล้อแม็ก ต้องบอกว่าตัวซีรีส์ Wildtrak ตัวนี้ฮะ Everest Wildtrak เนี่ยจะเป็นลายล้อแม็กโดยเฉพาะเลยนะครับขอบ ยี่สิบ แบบนี้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ อาจจะแตกต่างจากตัวซีรีส์อื่นเลยนะครับจะเป็นแบบนี้สวยๆแบบนี้ครับอาจจะเป็นลักษณะเป็น two-tone นะตัวขอบล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ครับมาพร้อมกับยางนะที่เป็น ยางของยี่ห้อกู๊ดเยียร์นะครับเป็นยางประเภท เอช ที นะนะฮะตัวซีรีส์ยางเนี่ยนะครับหน้ายาง สองห้าห้า ครับแก้มยางอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะเป็นยางที่เหมาะวิ่งถนนในส่วนของในเมืองนะครับ ดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังก็จัดมาให้แล้วครับบันไดข้างครับตัวนี้ตัดด้วยสีเงินแบบนี้เลยนะครับแล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีกาไฟพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับมา ราวหลังคาครับตัวนี้ความพิเศษก็คือ เป็นราวหลังคาที่ยกนะฮะไม่ติดกับตัวรถนะครับนี่มีร่องอย่างแบบนี้เลยนะฮะตัวเนี้ยของตัว Everest Wildtrak เนี่ยจะมีลักษณะเดียวเหมือนกับตัว Platinum นะครับอนอกนั้นจะเป็น ติดกับตัวรถแบบแถวยาวแบบ ไม่ว่าจะเป็นตัวสปอร์ตครับตัวเทรนตัวไทเทเนียมนะครับตัว ตัวนี้จะติดแนบกับตัวรถไปเลยนะครับมามาดูกันภายหลังแล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูในส่วนของตัวภายในกันนิดนึงนะฮะ อ่ะ ด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับตัวไฟท้ายที่เป็น signature นะครับไฟท้าย แอล อี ดี นะคำว่าโลโก้ Everest จะอยู่ข้างในแถบแบบนี้เลยมาดูตัวสปอยเลอร์ครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามครับมีกล้องมองหลังให้นะครับเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดนะครับประตูท้ายไฟฟ้าครับตัวนี้ รันได้ทำคลิปไว้ให้เรียบร้อยนะครับก็สามารถเข้าไปดูในช่องดูในส่วนของการใช้งานของประตูไฟฟ้าย้อนหลังได้นะครับวิธีการใช้งานการตั้งระดับนะครับแล้วก็การเปิดการปิดในส่วนของประตูท้าย อยู่ในช่องของรันนะครับเข้าไปเลย เบาะแถวที่สามครับเป็นไฟฟ้าครับนี่นะครับเปิดปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้สะดวกสบายแบบนี้เลยแล้วก็มาพร้อมกับไฟส่องในส่วนของด้านท้ายมีทั้งสองจุดนะครับอยู่ฝั่งด้านข้างตรงนี้แล้วก็ตรง ประตูท้ายตรงนี้ฮะฝั่ง ในส่วนของตัวไฟนะครับ อ่ะ อันนี้คือหน้าตาในส่วนของตัวประตูท้ายไฟฟ้านะครับอ่ะมาดูในส่วนของภายในนิดนึงครับมาทางนี้ครับ อ่า อย่างที่บอกครับตัวนี้จะเป็นคอนเซปต์ในส่วนของตัว Wildtrak นะครับก็เดินได้ได้สีส้มแบบนี้เลยครับพวงมาลัยไฟฟ้าปุ่มสตาร์ทเรียบร้อยนะครับปุ่มกุญแจรีโมทสองดอกครับหน้าจอตรงกลางนะ Sync โฟร์ เอ หน้าเป็นหน้าจอ สิบสอง นิ้วครับ touch screen นะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter ครับนะฮะสิบ speed นะครับตัวนี้นะนะสามารถทำงานร่วมกับในส่วนของเกียร์ manual บวกลบได้อีกด้วยนะครับมีแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายเบรกมือไฟฟ้าโหมดการขับขี่นะครับสามารถเลือกโหมดการขับขี่ขับขี่อย่างสนุกโหมดขับเคลื่อนสองล้อนะครับความเร็วสูง ขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วสูงนะครับความขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วต่ำนะและตัวนี้สามารถที่จะเลือกโหมดการขับขี่ได้ตั้งแต่ ทั้งหมดหกโหมดนะครับอ่า เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับตัวนี้นะ นี่ นะทำงานได้สะดวกสบาย นะอันนี้จะเป็นคอนเซปต์สำหรับตัว Everest Wildtrak เนาะต้องบอกว่าสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะสนใจที่เป็น Everest ขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่แล้วนะครับขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่แล้วยังตัดสินใจในส่วนของตัว ที่เป็นเครื่องยนต์นะ สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo อยู่นะครับที่เป็นตัว ระหว่างสองตัวนะคือไทเทเนียมกับตัว Everest Wildtrak วันนี้เอาตัว Wildtrak มาให้พี่ๆชมหน้าตาพี่ๆชมแล้วว่าแตกต่างจากตัวไทเทเนียม มากน้อยเพียงใดนะครับ ก็ราคาก็ต่างกันอยู่ที่ประมาณเกือบ สองหมื่น กว่าบาทนะครับเพราะว่าราคาของเขาเนี่ยหนึ่งล้าน เก้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะครับแต่ถ้าเป็นตัวไทเทเนียมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับก็ ลองดูว่าชอบรุ่นไหนนะฮะสองสไตล์สองแบบนะฮะเครื่องยนต์เดียวกันแรงม้าเท่ากันเกียร์เหมือนกันไฟฟ้าเหมือนกันแต่แค่รูปแบบภายนอกแตกต่างกันฝากพี่ๆนะครับ กด subscribe กดไลค์นะฮะ คลิปนี้ด้วยครับเป็นกำลังใจให้รันด้วยครับเนาะสำหรับรันเองอยู่ที่ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์ สนใจสอบถามในส่วนของโปรโมชั่นหรือสอบถามในส่วนของข้อมูลรถเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ สอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะหรือโทรมาหารันโดยตรงก็ได้นะฮะตามเบอร์โทรที่ลงให้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ